อันนี้เป็นปลาข้าวครับพี่น้องกำลังเสียมาเอาสั่งครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้กรรมการเรากำลังไปหาตาสั่งมาสั่งอยู่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นปลาข้าวครับปลาข้าวครับพี่น้อง พี่น้อง กำลังเอามาสั่งครับผม สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับพ่อพ่อครับอีสานบ้านสวนอีกแล้วเมื่อนี้อีสานพาพ่อพี่น้องมาลงป่าบ้านหนองบัวครับพี่น้องครับตอนนี้เซียนแหเซียนสะดุ้งเขากลับไปจับจองพื้นที่ด้านล่างกันเรียบร้อยแล้วครับ พ่อพี่น้องเข้ามาหลายครับมื่อนี้ครับไปเบิ่งกันครับว่าสีได้หน่อยได้หลายครับแต่ว่ามื่อนี้ของเฮาอีสานบ้านสวนส่งแอดมินเฮาลงครับพี่น้อง ส่งแอดมินครับอ่าพอสุบินลงไปครับแล้วก็แม่ปอมครับแต่ว่าทีมงานเขาก็มาหลายคนอยู่ครับแยกย้ายกระจัดกระจายกันอยู่นี่เลยครับเดี๋ยวรอเพิ่นเป่านกหวีดแล้วครับตอนนี้เพิ่นตั้งเวลาไว้เก้าโมงเก้านาทีครับพี่น้องครับไปดูกันครับว่าเฮาสิได้หน่อยหลายครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ อ่ะก่อนที่เฮาลงป่าครับพี่น้องกองทัพเดินด้วยท้องครับนี่ครับทีมงานครับมื้อนี้เฮาส่ง อิตาสุบินครับลงครับ แล้วก็แอดมินนะครับผม อันนี้พ่อใหญ่พาครับคนป่วยกับลงครับมื้อนี้ครับ
มืออันดับหนึ่งคือผู้นี้ครับมืออันดับ
เพราะว่ามือเพราะว่ามีมือเดียวเลยมืออันดับหนึ่ง ครับพี่น้องทีมงานเฮาลงไปแล้วครับพี่น้อง มันมันแหละมันมันครับ มื้อนี้เฮาส่งแอดมินลงไปครับพี่น้องครับสองหนึ่งเอาพี่น้องยกแล้วครับผมยกแล้วยกแล้วครับอ้าวบาทแรกครับพี่น้อง เบิ้งดังยังมองไหนดังยังมองไหน ยกแล้วครับยกแล้วยกแล้วครับผม เก้าโมงเก้านาทีแล้วครับ อ่าสำหรับราคาของเฮามื้อนี้ครับก็คือ ท่านละหนึ่งร้อยนะครับเป็นสะดุ้งกับหนึ่งร้อยครับผมแหกับร้อยหนึ่งครับพี่น้อง เป็นการ ลงปลาการกุศลครับมื้อนี้ครับ นี่ของบ้านหนองบัวตำบลหนองบัวครับพี่น้องครับ พ่อพี่น้องเจ้าเซียนสะดุ้งเซียนแหกับมาแต่ หลายหลายหมองหลายบอลครับมาทุกทั่วสาธารณทิศเลยครับ เอาแล้วเอาแล้วครับทั้งพุ่นขึ้นแล้วครับถึงแล้วครับ ตัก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 อ้าวปลาคอครับพี่น้องครับปลาคอใหญ่ครับ เป็นปลาคอใหญ่บ่ล่ะ อ๋อปลาตองครับเป็นปลาตองครับพี่น้องครับหรือว่าปลาฉลาดครับผม ส่วนมากจะเป็นปลาตองครับพี่น้องเฮเอาขึ้นหลายเจ้าแล้วครับ อ้าวพอสุบินก็ได้แล้วครับผม อ้าวพอสุบินเข้ามาได้พอสุบินเข้าได้อีกแล้วครับผมนะครับ พอสุบินได้อีกแล้วครับพี่น้อง อ่าตักแล้วเรียบร้อยครับผม ครับโอ้แอดมินแล้วครับเอาลงตัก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  โอ้ ได้แล้วครับโอ้ แอดมินเขาคือหมาเดี๋ยววะ โอ้ อยากเสือเลยครับ โอ้แอดมินเท่าไหร่ครับ มันหมานแหละมันหมานครับมื้อนี้ครับโอ้ เป็นปลาตองครับพี่น้อง อ่าได้แล้ว ปลาตองกาย เอานี่ครับได้อีกแล้วเจ้าหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับกำลังดีดครับ เอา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  ฮึบ ฮึบ โอ้ส่วนมากจะเป็นปลาตองกายครับพี่น้อง อ่า ปลาตองหลายแห่งครับพี่น้อง ได้หลายเจ้าแล้วครับพี่น้องขึ้นหลายเจ้าแล้วครับโอ้บุญเจ้ากันขึ้นนะครับเจ้าไหนก็ได้ครับ อยู่ข้างพอสุบินเท่าครับพี่น้อง อ้าวหลุดบ่ อ้าวหลุดครับหลุดออกไปแล้วครับหลุดออกไปแล้วอ้าวอันนี้ขาดอันนี้เจ้าหนึ่งก็ได้ครับนี่ครับนี่ ไกลๆครับนี่ครับนี่ อ้าว โอ้ไปว่ากันปลาตองเนาะ ปลากรายครับปลากราย เอาได้เลยครับพี่น้องครับ ส่วนมากเย็นปลากรองโอ้บุญนะครับเข้ามาแล้วครับโอ้บุญครับพี่น้อง อาจจะไกลจังหน่อยนะครับพี่น้องไม่แน่ใจว่าเห็นหรือว่าครับ อ้าวตายอ้าวออกไปแล้วครับออกแล้วออกแล้วจ้า ออกแล้วออกแล้วครับพี่น้องเอ้าบุญเลยครับเจ้าหนึ่งครับโอ้โอ้โอ้ขาดซะเนาะขาดซะเนาะ ฮึบฮึบเข่าเคงอ้าวเข่าสวิงเรียบร้อยครับพี่น้อง เข่าวิ่งแล้วเข่าวิ่งแล้ว เจ้าว่างหันออกว่างหันรุดได้มันเจ้าว่างหันรุดเสย ออกจากสะดุ้งแล้ว เรื่องความสุบินนะครับพอสุบินเขาที่ไหนได้บ่ครับ อ้าวเงียบครับอ้าวอะไรครับพอสุบินได้แล้วครับ อ้าวได้แล้วครับโอ้หมานครับหมานมีแต่หมาน ตักตักตักพอตัก
มีแต่ปลาตอง
ปลาตองหลายครับปลาตองหลาย อ่าพอสุบินเขาเขาเขาเก่งอีกแล้วครับพี่น้อง ได้บ่ได้บ่ตักได้บ่ โอ้แสดงว่าปลาที่มันต่ำคนมีแต่ปลาตองที่กระสันส่วนตอนที่เขาเออใหม่เออยังขึ้นเนี่ย อ้าวเรียบร้อยครับ เข้ากระชังไปแล้ว เอาเดี๋ยวปลาข้าวอีกแล้วครับเดี๋ยวปลาข้าวอีกแล้วโอ้ย สอนใต้สอนใต้อ้าวมีพลละซอยเบิ่งสวิงย่ายแล้วแหม่ สวิงก็ตะหักแต่รอบใหญ่เอ้ย จกเอามาดิเออจกปากจกปากจกปาก
ปากจับเงือกมัน
จกปากจกเงือกจกปากจับเงือกเลย
ปากจับเงือกยังไรได้ปลานั่น
จกปากจับเงือกเด้อหลุดได้ อ้าวนั่นปลาคอปลาคอตัวนั้น เอาเอาเอาอยู่บนน้อยกวินวินน้ำยกวินน้ำยกวินน้ำ ปลาคอครับปลาคอตัวนั้นครับกำลังโดดเลยครับ เอ้าเอ้าเอ้า ยกบวินน้ำบ่ได้ได้ปลาคอนั่น อ้าวได้แล้วครับปลาตองอีกแล้ว ปลาตองมาแต่มันล่มแล้วมันก็บ่มีแห้งอะละแต่ว่าอย่ามันล่มโอ้เจ้าเลยตัวใหญ่ไปตัวนี้ ปลาตองกายครับหรือว่าปลากายบ้าน หรือว่าปลากายนั่นเองครับ อ้าวครับ ปลาใหญ่ครับพี่น้อง ไอ้กำลังอุ้มขึ้นมาครับพี่น้อง นี่มาแม่ ปลาครับพี่น้อง สวิงครับหน้าหน้าสวิงล้นสวิง ปาด โอ้ยคุ้มละตัวนี้ร้อยนึงนั่นน่ะ เอามันก่อกันมันก่อกันลบแน่ลบกันแน่ ปาดตัวบางไงนะครับ ปลากายครับพี่น้องปลากาย
ไก่เดี๋ยวกระสอบแม่ตาลูกในงาน กระสอบขาวๆอันเด้อเอาไอ้ถุงแหออก
จากโลครับนั่นจากโลนั่น
เดี๋ยวเงิน
เขาหาโลบ่นั่น สะดุกยักเส้นแหละครับนั่น หกเซน เดี๋ยวกำลังหาแนวมาใส่ครับพี่น้อง เทเลยครับเทเลยเออเอาออกจากสะดุ้งบานนี่ เอาเบาเด้อเบาเด้อมันจะคาบสะดุ้งตัวมันคาบสะดุ้งเลย มันคาบสะดุ้งเอาออกจากป่ามันก่อน แล้วว่ามันดีดตัวเดียวฟุ้งเลยเด้อ งาปากมันออกไหมงาปากมันออก งาปากมันออกแม่งาปากมันออก ติดขีบติดน้ำหยังมันมาละเออเอามาแล้วครับพี่น้องครับ อ้าวใส่กระสอบใส่กระสอบ กระสอบเป็นกระสอบน้ำแข็งเนาะกระสอบก็เลย เอาเอาลงไปไก่มาเลยครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปเทิงไปบ่ หนาวเบิ้งเบิ้งน้ำในกระสันอ่าครับพี่น้องขึ้นมาแล้วครับผม เอากระเทิงกระเทิงสิบ่ได้เด้ อ่าลงสอบครับลงสอบมาแล้วเป็นของเข้าครับกันเขากระสอบแล้วครับนี่มาปากให้ดีนะบาทเด้อ <laughs> ครับพี่น้องได้กันมาแล้วครับอันนี้ปลายังครับนี่
ปลาไหนบอก บ่แม่น
ปลาได้หรือปลาลูกหู
ปลา ปลากระหูบ่ฮึคือปลากระหูบ่
บ่แน่ใจ
ปลานู่น
มาเออเป็นปลานุ่นจันทร์เนาะ
ปลาหูกบ่ ปลาหูก
ปลากระหู ปลา
เอาใส่อันนั้นเอาใส่หวิง
ประมาณน่าจะเจ็ดแปดโลครับพี่น้อง
ยอใส่หันเอา
เพิ่นทายแน่เพิ่นอยากทาย
ได้แล้วครับท้ายแล้วท้ายแล้วเดี๋ยวตอนนี้เขาเจียวไปรับรางวัลครับพี่น้อง
เพิ่นเห็นคอนเทนต์เดี๋ยวเพิ่นเห็น
รับรองว่าได้เบียร์แล้วครับได้เบียร์ได้เบียร์แล้วครับลังหนึ่งครับพี่น้อง
พ่อแม่อนอใช่ไหม
ไปไปได้แล้วครับเบียร์หนึ่งลังครับผม
รางวัลเบียร์ดังๆบ่